บางทีเราจะเริ่มเห็น เหมือนเสียงพูดในใจนะมีไหม บางทีมันก็ ปรุงที่ดีบ้างไม่ดีบ้างนะ ภาษาพระท่านเรียกว่าจิตตสังขารนะเป็นการปรุงแต่งของจิต พอเราปฏิบัติไปเราจะเริ่มเห็นเสียงพูดในใจของตนเอง บางคนมันก็ปรุงไม่ดีนะ บางทีก็จิตปามาสพระบ้างอะไรบ้าง คิดไม่ดี ก็มันก็เป็นวิบากที่เกิดขึ้นนะ บางคนพอมันรู้สึกแบบนั้นปุ๊บทีนี้ใจเศร้าหมองแล้วนะ ว่าเราชอบคิดที่ไม่ดี แต่ก็ให้เข้าใจว่าสิ่งเหล่านั้นมันก็เป็นวิบาก ที่ก่อเกิดขึ้นมาที่เราต้องเสวยก็รู้เท่าทันปล่อยวางสิ่งต่างๆนะเจตนาเป็นตัวกรรมถึงมันมีความรู้สึกที่ไม่ดีผุดขึ้นแต่ถ้าเราไม่ไปอะไรอะไรกับความรู้สึกนั้น มันก็เป็นเพียงแค่สิ่งที่ถูกรู้ขึ้นมานะเกิดแล้วก็ดับไปมันก็จะไม่เกิดกรรมที่สืบต่อไป นะเราไม่ได้มีเจตนาที่จะปามาสเราไม่ได้มีเจตนาที่จะทำไม่ดีคิดไม่ดีแต่มันเป็นความรู้สึกเป็นความคิดที่มันผุดขึ้นมาเองนะอันนี้มันเป็นจิตตสังขารขึ้นมา แต่ถ้าเราเริ่มไปอะไรอะไรกับมันละ พอใจไม่พอใจทีนี้กรรมเกิดละวงจรได้เกิดต่อละแต่ถ้าแค่รู้เท่าทันทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นเพียงสิ่งที่ ผุดขึ้นต้องเสวยนะทุกอย่างก็ต้องละออกสลัดออกนะ การปฏิบัติไปเราก็จะเผชิญสิ่งที่เรียกว่าเสียงพูดในใจนะ มันปรุงดีบ้างไม่ดีบ้างข้ออรรถข้อธรรมบ้างจิตคิดไม่ดีบ้างก็ให้รู้เท่าทันว่ามันเป็นสิ่งที่ความปรุงแต่งของจิตนะ ก็รักษาความเป็นกลางรักษาใจที่ตั้งมั่น จิตใจที่ตั้งมั่นเนี่ยแหละที่จะทำให้เราสามารถปล่อยวางอารมณ์ ปล่อยวางความรู้สึกนึกคิด ต่างๆได้นะ ถ้าเราไม่รักษาใจให้ตั้งมั่นเนี่ยมันก็จะไหลไปกับความรู้สึกที่ผุดขึ้นมาความคิดที่ผุดขึ้นมา จากนั้นมันก็จะเริ่ม เกิดความรู้สึกที่รุนแรงขึ้น เกิดความเร่าร้อนกระวนกระวาย จากนั้นมันก็จะเริ่มออกมาที่กายแหละนะการกระทำที่ไม่ดีความพูดที่ไม่ดีก็เกิดขึ้นนะ เพราะฉะนั้นการปฏิบัติก็เป็นไปเพื่อละต่างๆนะ รู้เท่าทันอารมณ์ที่ผุดขึ้น อย่าไปคิดว่าทำไมฉันถึงมีความรู้สึกที่ไม่ดีผุดขึ้นความคิดที่ไม่ดีผุดขึ้นบางทีมันเป็นวิบากที่ต้องเสวย แต่เราถ้าเรารักษาใจของเราให้ตั้งมั่นได้ ไม่ไปไหลไปกับสิ่งเหล่านี้ มันก็เป็นสิ่งที่ผุดขึ้นแล้วมันก็ต้องสลายตัวไป ทุกอย่างมันก็รวมที่อนิจจังทั้งนั้นแหละความไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วมันก็ต้องสลายไป นะให้รู้เท่าทันใจตนเอง ถอนความพอใจไม่พอใจในโลก ซึ่งเราจะทำแบบนั้นได้เนี่ยเราก็ต้องเกิดจากการอบรมสติปัฏฐานสี่ ทำความรู้สึกตัวทั่วพร้อมขึ้นมาเนืองๆนะ ทำให้มากเจริญให้มาก บางทีเราปฏิบัติในยกการฝึกเราปฏิบัติได้ดีนะแต่บางทีในระหว่างวันเอ๊ะทำไมมันมีความรู้สึกหรือความคิด ต่างๆที่ไม่ดีเกิดขึ้น ก็ให้รู้เท่าทันว่ามันเป็นวิบากที่เราต้องเสวยนะทุกอย่างตราบใดที่เรายังมีวิบากกรรมมีพันธนาการมันจะมีสิ่งที่ผุดขึ้นมาให้เราต้อง เสวยชดใช้ทั้งนั้นนะ ซึ่งถ้าเราปล่อยใจให้หลงไปกับสิ่งเหล่านั้นนะเราก็จะยิ่งหลวมตัวทำสิ่งที่มัน เป็นบาปกับตัวเรามากขึ้น ให้รู้เท่าทันแล้วก็ละออกละออกนะ ละ ความชั่วทั้งปวงนะทำแต่ความดีนะ เกื้อกูลเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แบ่งปัน และที่สำคัญที่สุดก็คือชำระจิต ของตนให้หมดจดนะ ถ้ามีความเร่าร้อนมีความกังวลกระวายเกิดขึ้นก็ให้รู้ว่าสิ่งนี้ไม่ใช่ธรรม มันเป็นเรื่องของกิเลสกิเลสมันเป็นของร้อนนะ ก็ให้ละเสียอะไรที่มันทำให้เกิดความเร่าร้อนกังวลกระวายก็ละเสียกลับมาทำความรู้สึกตัวให้มากนะมีจิตใจที่ตั้งมั่น ธรรมะเป็นของเย็นนะเป็นของสงบเป็นของระงับนะเป็นไปเพื่อสละละวางนะเป็นไปเพื่อความเบื่อหน่ายเพื่อคลายกำหนัดเพื่อการสลัดคืน ถ้าท่านทั้งหลายสามารถรักษาใจที่ เป็นกลางนะตั้งมั่นได้เนืองๆเนี่ย นะท่านทั้งหลายก็จะเดินบนเส้นทางที่ถูกต้องนะ จนสามารถหลุดพ้น จากทุกข์ทั้งปวงได้